สวัสดีครับในวิดีโอคลิปนี้นะครับจะพูดถึงการทำวงจรให้ง่ายขึ้นนะครับหรือง่ายลงนะครับ Logic นะฮะ แล้วก็ Simplification นะครับ ง่ายขึ้นนะครับ ก็ยกตัวอย่างวงจรนะครับ มี3 input นะครับ A B C นะผมก็วาดเป็นเส้นยาวลงมาเลยนะครับ เริ่มมาก็จับ B กับ C มา OR กันนะครับผมก็ ดึงสายไปนะครับ B นะฮะ C จับมา OR กันนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็เอา A กับ B มา AND กันนะครับ A and B นะครับ แล้วก็เอา A นะครับไป AND กับ B or C นะครับ ตัวนี้นะครับ จะไป AND กันกับ B or C นะครับเสร็จแล้วก็ เอา B ตัวนี้นะครับ จับไป AND กับ B or C เหมือนกันนะครับ ทั้งหมดที่ได้นะมา OR กันนะครับ โอเคนะครับ อันนี้สมมติว่ามีคนให้วงจรอันนี้มานะครับเป็น logic diagram นะครับ ให้เป็น logic diagram อันนี้มานะครับ บอกว่าต้องการให้ simplify นะทำให้มันง่ายขึ้นนะครับ เราก็เขียนเป็นนี้ก่อนเลยครับเป็น Boolean algebra นะครับ ขึ้นมานะครับ ดูตามเกรดเลยนะครับอันนี้เรามีอะไรฮะ A and B ถูกไหมเราเขียนไปฮะ A B เกรดนี้ครับ แล้วก็อันนี้คือ B or C นะครับ ก็ B or C ไป and กับ A นะครับ ก็เขียนไปครับว่า A เนี่ย and กับ B or C นะครับ คือตัวนี้นะ A and กับ B or C นะครับ เสร็จแล้วตัวอีกตัวหนึ่งก็คืออะไรฮะ B นะครับ and กับ B or C นะครับ ก็มีตัวหนึ่งครับ B and กับ B or C นะครับ ทั้งหมดนะฮะจับมา OR กันก็คือก้อนนี้นะทั้งหมดเลยนะครับ ก็จับมาออกกันนะครับ ก็เขียนเป็น Boolean expression ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ ลองใช้ ทฤษฎีต่างๆนะฮะใช้ axiom ต่างๆเนี่ย ช่วยในการ simplify นะครับ เราก็มาถึงปุ๊บเราก็ distribute ก่อนเลยนะครับ เอา A เข้าไปข้างในนะ and เข้าไปข้างใน แล้วก็เอา B and เข้าไปข้างในนะครับ ก็ได้เป็น A B O กับ A B O กับ A C นะครับ ตัวนี้นะครับอันนี้ชุดแรกนะฮะ O กับตัวนี้ถัดไปคือ B B O กับ B C นะครับ นะ ก็ ถ้าดูฝั่งนี้ก่อนนะครับ BB ก็คือ B นะครับ แล้วก็ B O กับ BC นะครับถ้าเกิดทฤษฎีการ absorb นะครับ จะเหลือแค่ B เฉยๆนะครับ นะ แล้วก็ดูตรงนี้มาครับ AB นะฮะ AB กับ AB เนี่ยก็จะได้เป็น AB นะครับ or AC นะครับ มันทั้งหมดก็จับมาออกกันครับ ก็เหมือนกันครับ อันนี้ก็จะ B ก็จะ absorb ตัวนี้นะครับ ก็เหลือแค่ AC กับ B ครับนะครับ จบแล้วนะครับทำต่อไม่ได้ละนะครับ ก็ได้แค่นี้นะครับ ก็สร้างวงจรใหม่นะครับ ที่ทำงานเหมือนเดิมนะ แต่ว่าง่ายขึ้นก็คืออะไรฮะเราก็มี A กับ C มานะครับ มา and กัน นะครับ เสร็จแล้วเราก็จับผลการ and ตัวนี้นะครับ ไป OR กับ B นะครับ สังเกตว่าทำงานผลการทำงานจะเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าอันที่ simplify แล้วเนี่ยใช้ gate แค่ 2 ตัวนะครับ ของเดิมใช้ gate ทั้งหมด 5 ตัวนะครับ นี่ตัวอย่างของการ simplify นะครับ ขั้นแรกเนี่ยครับ โจทย์จะให้นี่มาครับ ให้ตัว logic diagram มานะครับ เสร็จแล้วเราก็เขียนเป็น boolean expression นะครับ เราก็ apply ทฤษฎีต่างๆเข้าไปนะครับ สุดท้ายได้เป็นคำตอบตรงนี้ออกมานะครับ แล้วเราก็วาดวงจรนะครับ ที่ simplify แล้ว นะครับ อันนี้ก็ตัวอย่างตรงนี้นะครับ ผมนำมาจากหนังสือของ Freud นะครับ Freud หนังสือชื่อว่า Digital นะฮะ Fundamental ครับ